สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับ กับคลิปแรกในการแนะนำเกี่ยวกับเกม EAFC 24 นะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปผมจะทยอยลงคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม EAFC 24 ที่จะมาในวันที่ 22 กันยายนนี้นะครับ วันนี้คลิปแรกขอเปิดด้วยสิ่งนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะ ก็คือการ์ด FUT Hero ในเกม EAFC 24 ที่มาใหม่ทั้งหมด 19 คนไปเลยนะครับ เพื่อนๆ มีหลากหลายนักเตะมาก ๆ เลยนะ ที่อยู่ในความทรงจำของผมแล้วผมตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้เล่นในภาคหน้านะครับ แล้วก็พวกการ์ด FUT Hero ใบเก่า ๆ ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าน่าจะยังมีอยู่ครบเกือบทุกคนนะ ก่อนหน้านี้ก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ ได้เซตใหม่ตรงนี้ไปอีก 19 คนนี่บอกเลยว่าภาคหน้านี่สนุกแน่นอนนะครับ ตอนนี้ EA ก็ได้ปล่อยการ์ดออกมาหมดแล้วนะครับ รวมถึงธีม comic ของแต่ละตัวด้วยว่าเป็นการ์ดฮีโร่แบบชื่อฮีโร่อะไรเหมือนฟิกกับมาเวลเหมือนในภาคที่แล้วเลยนะครับ ที่ออกมาเป็นการ์ด World Cup Hero นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูทั้งหมดทั้ง 19 คนเลยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของคลิปนี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin ร้าน FIFA Cheap Coin เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ EAFC Hero New Class of Heroic Football to Ultimate Team มาใน Marvel Comic Book Hero เหมือนเดิมทีม UEFA Champions League Hero นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ภาคนี้ไม่มีบอลโลกเนาะก็จะเป็น UEFA Champions League แทน แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นการ์ดตัว base ของการ์ดฮีโร่เหล่านี้เลยนะ แล้วหลายๆใบนี้ stat เยอะมากนะครับเดี๋ยวพาไปไล่ดูด้วยเลยนะ ภาคหน้าก็จะมีเป็น Women เนี่ยเข้ามาด้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วการ์ดผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการ์ดผู้หญิงที่เป็นฮีโร่ด้วย คนแรกนะครับ The Ex-Comlisted Alex Scott นะครับแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษน่าจะมาในแนวเหมือน Super Woman ไหมผมไม่รู้จักเลยนะ แต่คุ้นๆชื่อเขาอยู่ น่าจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งเลย stat ค่า pace อะไรก็ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆแบ็คขวาตึงๆเลยนะครับพวกการ์ดฮีโร่พวกนี้ก็ลง chem เต็มหมดแล้วเนาะแล้วก็น่าจะ boost ค่า chem ให้กับวัยรุ่นที่อยู่ในลีกเดียวกัน แล้วก็ทีมชาติเดียวกันเหมือนเดิมนะครับอ่ะไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆที่คนที่ 2 นะครับจานลูก้าวิเอลี่นะครับกองหน้าตำนานแห่งยูเว่แล้วก็เชลซีแล้วก็มาเคยมาเป็นผู้จัดการทีมของเชลซีด้วยนะ ตรงนี้ stat 91 เลยอ่ะน่าจะได้ feel คล้ายๆกับลูดี้โฟลเลอร์นะครับกองหน้าทีมชาติเยอรมันก่อนหน้านี้ผมว่าน่าจะไปเป็นแนวเดียวกันนะ มาในชื่อฮีโร่ว่าลาเล็กสเกนดาซูเปอร์แมนแห่งยูเว่ไหมมันดูเหมือนแบบเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยเรียกมาในชุดเป็นแบบธีมแบบเป็นชุดเกราะสีทองเลย แล้วก็โล่ตรงกลางนี่ก็จะเป็นแบบทีมยูเว่โอ้โห น่าสนใจมากๆนะครับคนที่ 3 นะครับ คนนี้จะเป็นคนแรกที่ผมทันดูแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกองหน้าที่เก่งมากๆ สร้างชื่อสุดๆนะครับ กับทีมแมนซิตี้แมนยูเวสต์แฮมเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็คือทางด้านคาร์ลอสเตเวสมาในทีมชื่อฮีโร่ว่าเอลโกเรโร <laughs> เอากับเขาดิตีเหมือนเป็นนักเวทไหม มีพลังแบบบินได้อะไรอย่างเงี้ยแบบดาว star เก่งแน่ๆ speed ดี ค่า dribbling ก็ค่อนข้างดี physical เยอะอีกต่างหากน่าจะยิงคมมากๆ แล้วน่าจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เล่นสนุกนะครับ ผมว่าน่าจะมา feel feel คล้ายๆกับฟอร์ลันไหมแต่อาจจะเร็วกว่าอะไรประมาณนี้ตัวเล็กๆตันๆนิดนึง น่าสนใจมากๆนะครับ และน่าจะเป็นแบบกองหน้าตัวแบกตัวตึงที่ราคาค่อนข้างสูงในเกมภาคหน้าแน่นอนนะครับสำหรับคาร์ลอสเตเวสนะเอาไปต่อที่คนที่ 4 กันเลยนะครับเพื่อนๆ และนี่เป็นคนที่ผมตื่นเต้นที่สุดในเซตฮีโร่ปีนี้เลยนะครับ ก็คือทางด้านเวสลีย์ชไนเดอร์มาในชื่อฮีโร่ว่า Sure Shot นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับนักธนูนะครับแห่งทีมชาติฮอลแลนด์นะครับโอ้โหมีตรงตานี่เหมือนจะมีอะไรที่เป็นการสแกนได้ด้วยนะครับ จุดเด่นของชไนเดอร์ก็เป็นเรื่องการยิงไกลอยู่แล้วเนาะก็อาจจะมาในธีมนั้นได้ที่ยิงให้ทั้งสองเท้า weak foot 5ดาวแน่นอนนะครับและชไนเดอร์เป็นนักเตะที่ผมรักมากนะครับตั้งแต่ตอนที่อยู่กับทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยผมเชียร์ฮอลแลนด์นะเมื่อ10 ปีก่อนตอนที่ฟานเพอร์ซี่ยังอยู่อาร์เซนอลเนี่ยผมเชียร์ฮอลแลนด์แบบสุดใจเลยตอนบอลโลกนะครับเป็นนักเตะที่ผมรักมาก ผมคิดว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นการ์ดไอคอนด้วยซ้ำนะ แต่มาเป็นการ์ดฮีโร่ก็ไม่น่าเสียดายอะไรนะเผลอๆว่าพอเป็นการ์ดฮีโร่แล้วจะเก่งกว่าด้วยอีเกมฟีฟ่าเนี่ยมันชอบทำการ์ดฮีโร่โหดมากช่วงต้นๆนะครับและเวสลีย์ชไนเดอร์นี่น่าจะเป็นกองกลางตัวรุกที่แบบโคตรโหดแน่นอนนะครับค่าส่งก็ดียิงไกลผมว่าค่า long shot เกิน 90 แน่นอน stat ด้านในนะครับ โคตรดี ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชั่นของทีมอินเตอร์มิลานนะครับ อยู่ที่เซเรียอาอิตาลี stat 91 เลย สุดยอด ถ้าผมได้นี่ผมคงจะดีใจมาก ๆ นะครับไปต่อกันเลยนะครับ ที่คนที่ 5 นะครับบิ๊กเซนเต้ลิซาลิซูนะครับ เป็นมาในชื่อฮีโร่ทีมว่าไดนาโมนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับมีพลังออกมาเป็นโล่ได้ไหม คนนี้ก็จะเป็นแบ็กซ้ายนะครับของทีมบาเยิร์นนะครับลีกบุนเดสลีกาเยอรมันทีมชาติฝรั่งเศส speed ดีเปิดมา 90 เลยนะครับ stat โดยรวมก็เกิน 80 หมดเลยเนาะในค่าส่งค่า dribbling defense stat นะครับวันนี้ผมไม่ทันดูจริงๆนะครับเพื่อนๆ แต่ก็น่าจะเป็นแบ็กซ้ายตัวตึงแห่งลีกบุนเดสเลย ดีและที่มันมีแบ็กเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีแบ็กให้เราเล่นเท่าไหร่เนาะสำหรับเกมฟีฟ่ามีแบ็กซ้ายแบ็กขวามาอย่างเงี้ยคือแจ่มเลยนะทุกคนนะไปต่อกันเลยนะครับที่คิงคานูเอ็นวันโกคานูกองหน้าตำนานทีมอาร์เซนอลนั่นเอง ตัวนี้อยู่ในทีมอาร์แจ็คนะครับ ก็ตรงไหล่เนี่ยก็จะมีโล่อาร์แจ็คอยู่เลยมาเหมือนอารมณ์เหมือนมิสเตอริโอไปเนี่ยคนนี้ <laughs> โอ้ดูเท่มากเลยอ่ะเพื่อนๆคิงคานูนะครับ เป็นการ์ดเวอร์ชันอีลิวิซี่เนาะก็ boost ค่า chem ให้นักเตะในลีกอีลิวิซี่ก็ไม่ได้พรีเมียร์ลีกแต่ว่าน่าเล่นมากๆเลย stat เปิดมาที่ 87 นะครับ แต่ Official Stat ยังไม่มานะครับสำหรับคานูนะ ไปต่อกันเลยนะครับ ที่คนที่ 7 ดานินี่เคสเลอร์มาในชื่อฮีโร่ว่า The Wolf นะครับ เป็นกองกลางทีมชาติเยอรมันนะครับ มีโล่เวิร์กบวกด้วยนั้นจะเป็นตำนานของทีมเวิร์กบวกนะครับมากับความเร็วแบบฟึบฟับฟึบฟับหรือเปล่าเดี๋ยวอาจจะได้รับความรู้สึกแบบว่าค่อนข้างจะลื่นนะแต่ว่า stat ดีนะ เกิน 86 ช่องเลยค่าที่ฟง defense อะไรก็ได้น่าจะเป็นกองกลาง box to box ที่น่าสนใจเลยนะครับ ในภาคหน้านะสำหรับนาดีดีเคสเซเลอร์นะครับเพื่อนๆอู้ สุดยอดไปต่อกันเลยนะครับ อีกหนึ่งคนนะก็คือทางด้านลูโดวิกกูอิลี่นะครับมาในทีม Spell Strike นะครับเหมือนเป็นนักเวทมนต์ไหมเขาอยู่ที่ลีกลาลิกาสเปนนะเพื่อนๆ เร็วอยู่กันนะเนี่ยเข้า pace 90นะเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ผมสนใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ต้องแบบมีคนอยากได้เยอะมากๆแน่นอนนะครับก็คือทางด้านจอห์นเลลิเซ่แบ็กซ้ายตีระเบิดแห่งลิเวอร์พูลนั่นเองครับเพื่อนๆทีมชาตินอร์เวย์เอากับเขาดิวันนี้มาในทีม Arctic Soldier นะครับมีเท้าไฟเท้าเหล็กแบบ Winter Soldier อะไรอย่างนั้นนะเพื่อนๆ และคือวิติเซ่นี่ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องขาซ้ายที่ค่อนข้างทรงพลังอยู่แล้วเท้าไฟเลยเหรอ เป็นนักรบแบบมีลิเวอร์พูล badge อยู่ตรงอกด้วยนะครับ สุดยอดมากๆ มา represent ให้กับลิเวอร์พูลแน่นอน stat ก็ดีเกิน 86 ช่องเลยนะครับ โดยเฉพาะค่า shooting จะเติมเข้าไปนี่คือกดได้เลยมันๆ feel กับโรเบโตคาร์ลอสผมว่าอาจจะพอเป็นไปได้ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆที่คนที่ 10 และเป็นนักเตะที่ผมอยากได้มากที่สุดในทีมนี้แล้วนะครับ ในเซตฮีโร่ใหม่ก็คือทางด้านโทมัสโลชิกสกี้นะครับคนนี้ผมทันโดแน่นอนแล้วก็เป็นนักเตะตำนานหนึ่งคนแห่งทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเขาก็ได้สร้างเวทมนต์นะครับอยู่กับอาร์เซนอลรวมถึงบูรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยก่อนที่เขาจะย้ายมาอาร์เซนอลนะนี่ก็เป็นการ์ดฮีโร่ที่อยู่เป็นเวอร์ชั่นของทีมบุนเดสลีกาด้วยนะครับเพื่อนๆก็มาเหมือนเป็น The Conductor นะวงออเคสตราเพื่อนๆ The Conductor เนี่ยมาพร้อมแบบก้านของ conductor เลยนะแล้วก็สวยมากเลยอะรูปสวยจริงๆอะเท่จัด oh my god แล้วก็แบบเนี่ยมีเสียงเนี้ย The Champion ตรงนี้ขึ้นมาก็คือแบบเหมือนกันจะบอกว่าโทมัสซูกี้เป็นคนที่ทำให้คนเล่นเพลงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เดี๋ยวต้องมีเวอร์ชันอาร์เซนอลบ้างแหละถ้ามีออกมาเพิ่มเติมนะครับ ถ้านักเตะคนไหนอยู่หลายๆลีกเนี่ยมันก็จะมีหลายลีกด้วยอย่างยาตูเล่มีทั้งเวอร์ชันที่อยู่ลาลิก้าเวอร์ชันที่อยู่พรีเมียร์ลีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับโรซิกี้ต้องมีเวอร์ชันพรีเมียร์ลีกแน่นอนนะครับ stat ดีส่งดีเลี้ยงบอลพริ้วๆเลยนะครับให้หลับตาลงแล้วฟังเสียงเพลงที่คุณได้ยินนะครับมองได้ว่าเสียงเพลงที่มาไกลขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเมโลดี้ของโทมัสโลชิกี้ midfield maestro นี่ ผู้ที่จะพาทีมไปได้รับชัยชนะโอ้โหสุดยอด playmaker ทำประตูด้วยเสียงเพลงเสียงดนตรีของตัวเองอะไรประมาณนี้นะโหคอนเซ็ปต์ดีนะEAชอบมากเลยว่ะเพื่อน ไปต่อนะครับ ที่ทางด้านปาโวฟูเท่นะครับ คนนี้เป็นปีกซ้ายทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ของทีมปอร์โต เพราะว่าตรงนี้มีตาสโมสรปอร์โตตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็แบบเหมือนบินได้อีกแล้วนะครับ ตาม step อารมณ์เหมือนเป็นคล้ายๆกับกัปตันมาเวลไหมคนนี้แบบบินได้มีพลังแบบพุ่งออกมาจากตัวอะไรอย่างนี้เลย pace 94 นะ dribbling 94 อีกด้วย สุดๆ นะครับ ลื่นปื๊ดแน่นอนสำหรับคนนี้นะเพื่อนๆ มาจุดแข็งด้วย speed เลยและความ explosive ของเขา แล้วก็การสร้างโมเมนตัมนะครับ และไม่มีใครหยุดเขาได้ พุ่งเป็นทะยานไปข้างหน้าและทำประตู โอ้โห สุดๆ ไปอีกหนึ่งคนกันเลยนะครับ และไปอีกหนึ่งคนที่น่าใช้มากๆในภาคแน่นะครับ ก็คือทางด้านดิมิทาเบอร์บาทอฟนั่นเองนะครับกองหน้าตำนานแห่งแมนยูกับสเปอร์นะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาหนึ่งเขาโด่งดังมากับลิเวอร์คูเซนตัวนี้มาเป็นทีม Flash Freeze นะครับทำพลังสายฟ้าแล้วก็แบบจะแช่แข็งทุกคนในพลังอยู่ที่ลูกบอลตรงนี้เลยชอบคอนเซ็ปต์นะ ตัวนี้ก็เป็นการของบุนเดนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็คงจะมีการเวอร์ชันพรีเมียร์ลีกแน่นอน ผมรอคอยเบอร์บาตอฟมาหลายภาคแล้วในที่สุดก็มาสักทีนะครับ เป็นกองหน้าสไตล์แบบไม่ได้ใช้ความเร็วใช้จังหวะน้อยแล้วพิวๆนะครับบอลคลาสสูง จับมียิงลูกสวยๆยิงงัดบอลเล่นู่นนี่นั่นอาจจะดูเหมือนขี้เกียจนิดนึงแต่เล่นบอลฉลาดใช้เป็นบอลมาสมอง ผมว่าน่าจะเล่นสนุกเลยนะครับสำหรับเบอร์บาตอฟในภาคหน้านะภาคยิงหรือลูกแบบน่าจะมีสร้างปาฏิหาริย์ให้เราได้บ่อยๆนะครับน่าใช้จริงตัวนี้นะครับไม่ช้านะค่า pace เปิดมาค่อนข้างโอเคเลย เป็นการใช้สมองคำนวณว่า move ต่อไปเราจะทำอะไรนะครับแล้วก็เป็นคนที่เล่นด้วยความเยือกเย็นมากๆนะครับก็เลยได้คำว่า Flash Freeze แบบจิตใจโคเหมือนน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยรับกับความกดดันได้อะไรประมาณนั้นนะครับโอ้สุดยอดมากๆนะครับเอาไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆเหลือไม่กี่คนแล้วนะ ก็จะมีอย่างโซเนียบอมบัสเตอร์นะครับคนนี้เป็นแบ็กซ้ายอีกแล้วนะครับจากทีมโอลิมปิกลียงนะครับเป็นการ์ด women นะตัวนี้นะครับมาในทีมชื่อฮีโร่ว่าบอมบาเดียนะครับจะเป็นเหมือนนักวางระเบิดหรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจเลยอะแต่ก็เร็วอีกแล้วมาด้วย pace 90 ตึงๆ stat เยอะนะ 89 ไม่เบาเลยนะครับ คนนี้เป็นการ์ดของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ น่าสนใจน่าสนใจไปดูต่อกันเลยนะครับ เพื่อนๆ 2 คนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เพราะว่าภาคนี้ภาคฟีฟ่า23เนี่ยเขาเป็นการ์ดไอคอนนะครับ แล้วภาคหน้าเขาก็ได้โดน downgrade ลงมาเป็นการ์ดฮีโร่นะครับ เหมือนกับเจเจโอโคชา แล้วก็ฮิโรอิชินากาตะนะครับที่เคยเป็นการ์ดไอคอนในฟีฟ่า22 ก่อนหน้านี้ 21 22 แล้วก็ถูก downgrade เป็นการ์ดฮีโร่นะครับริดมาเน่นแล้วก็ทางด้านหลุยส์คอสตานะครับภาคหน้าก็จะไปเป็นการ์ดฮีโร่เดี๋ยวพามาดูทีละคนนะครับจาริลิสมาเน่นนะครับตำนานแห่งทีมอาแจ็กซ์บาร์เซโลนาลิเวอร์พูลก็เคยมาอยู่ 18 เดือน แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์นะสุดยอดมากๆนะครับคนนี้ในเกมตอนเป็นการ์ดไอคอนอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่ง แต่พอเป็นการ์ดฮีโร่แล้วผมว่าใช้ได้นะครับ ก็จะมานิว feel เดียวกับโอโคชา แล้วก็นากาตะนั่นแหละที่เป็นนักเตะที่เริ่มต้นนะค่อนข้างดีนะครับ stat ก็เหลืออยู่แค่ 89 เนาะพอเป็นตัวแบบฮีโร่แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะมีการอื่นเพิ่มเติมเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็มาในธีมของคูนินกาสนะครับเป็นผู้ควบคุมเหยี่ยวหรือเปล่านะครับเป็นนักรบที่ตรงอกเนี่ยมีตาทีมชาติฟินแลนด์นะครับแล้วก็ตรงไหล่เนี่ยก็จะมีตาสโมสรอาแจ็กอยู่ oh my god สุดยอดนะครับโบแน่นอน ไปต่อกันเลยนะครับลุยส์คอสตานะครับตำนานทีมชาติโปรตุเกสแห่งเอซีมิลานตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยู่ในเอซีมิลานเลยนะครับซีเรียอิตาลีมาในธีมของโอไมสโตรนะครับ เล่นฟุตบอลด้วยสมองนะครับ ว่าเราจะต้องไปที่จุดไหนคิดถึงจังหวะข้างหน้านะครับเราจะเห็นช่องในการส่งที่คนอื่นไม่เห็นอะไรอย่างนี้การสร้างสรรค์เกมของเขานี่เป็นระดับตำนานนะครับนะ ทำให้แผงกองหลังที่เปิดขึ้นนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สร้างจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีมก็เป็น CAM นักเตะเบอร์ 10 น่าจะใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับหลุยส์คอสตาเทซะด้วย ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ อีก 4 คนสุดท้ายนะครับ 1 คนคือคนที่ผมรอคอยมานานนะครับ ในที่สุดก็มาสักทีน่าใช้มาก กัปตันคอมปานีนะครับ มาในแนวกัปตันคอมปานีวินเซนต์คอมปานีนั่นเองกองหลังกัปตันทีมแห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตอนนี้กำลังเป็นผู้จัดการทีมของเบอร์ลี่นะครับ วันนี้ represent แมนซิตี้แบบ 100%เลยนะครับ มาในนามว่าเป็นแคปตันคอมพานีนะครับ ตรงปลอกแขนนี่ก็จะเขียนเป็นตัว K นะครับ เพราะว่าเป็นการล้อจากกับการที่เป็นตัว C เป็นตัว K stat ดี pace 81 เยอะนะ ช่วงต้นภาค dribbling 72 ลื่นแน่นอน การส่งบอลก็ค่อนข้างดี defense 91 physical 87 รูปร่างดีส่งดีเล่นสนุกแน่นอนนะครับสำหรับคอมพานีนะกัปตันแห่งแมนซิตี้นะครับคอมพานีนี่สามารถเข้าใจเกมว่าทำอะไรได้บ้างกับฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้มีฟุตบอล IQ ที่ดีนะครับ เป็นคนที่จะเป็น brick wall ให้กับแผงหลังของเพื่อนๆแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคน อันนี้ผมสนใจมากเลย น่าเล่นสุดๆเลยครับ ก็คือทางด้านสตีฟแม็กมาดามานนะครับ ปีกขวาตำนานทีมชาติอังกฤษแห่งลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ วันนี้มาในเวอร์ชันของลีกลาลิก้าของเรอัลมาดริดนะครับ เป็น agent แม็กกาโอ้โห ชื่อก็เท่ด้วย คนนี้เหมือนจะเป็นสายลับแม้เป็น agent ที่แบบจะคอยย่องเข้าไปขโมยเหรียญมา <laughs> เนี่ยมันไม่ได้ใส่อยู่นะเว้ย เหมือนแบบเนี่ยกำลังผ่านเลเซอร์ที่แบบเข้าไปขโมยเหรียญมาหรือเปล่า ก็เป็นคนที่แบบขโมยเหรียญทำให้มาดริดได้แชมป์ UCL อะไรประมาณนี้นะครับแม็กมาดามานสุดยอดเท่มากเลยในเกมมันต้องหล่อแน่ๆเลยต้องรอดูภาพ in game กันอีกทีนะครับ เป็นสุภาพบุรุษนะครับสตีฟแม็กมาดามานนะครับ การเล่นที่มีคลาสค่อนข้างสูงนะครับนี่ pace ดี 91 ไม่ธรรมดานะ เอาจี shooting ต่ำนิดนึง เดี๋ยวใส่เข็มช่วยได้ค่า physical ค่อนข้างเยอะ น่าจะเบียดไม่ค่อยลงนะ ผมว่าน่าจะหนาพอสมควรเลย ค่า physical เยอะประมาณนี้เนาะเอาเขาดี แล้วก็ อีกหนึ่งคนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเดมาคัสเบสลีย์นะครับ มาในทีมฮีโร่ของทิกกี้เบียร์ผมไม่รู้จักเลยนะครับ คนนี้อยู่ทีม PSV หรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็นทีม PSV จากตรงข้อมือนะที่มีตาสโมสร PSV อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาเดี๋ยวแนวเหมือนแบบเน้นความเร็วอะดูแบบ speed มาอย่างเงี้ยลายฮีโร่นี่คือรู้เลยว่า represent ในเรื่องความเร็วเพราะค่า pace อยู่ที่ 93 เลยนะครับสำหรับคนนี้นะแต่ก็พอได้นะก็น่าจะพอเล่นได้อยู่แหละ น่าสนใจ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ทุกคนสนใจแน่นอน ก็คือทางด้านลามิเลสนั่นเอง มาดี ตัวนี้โหดแน่ๆ ลามิเลสนี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะกับเชลซีนะครับ วันนี้ก็ represent ของเชลซีแบบเต็มที่เลย เป็นชื่อฮีโร่ว่า The Mortar นะครับ stat 87 ดูเหมือนจะไม่เยอะ แต่เพื่อนๆมอง stat ด้านในที่หน้ากาออกมาสิ pace 89 ลื่นปื๊ด และที่เหลือคือเกิน 80 หมดเลย เป็นกลางรับแบบที่ยิงได้ด้วยนะ น่าจะโยกไปเล่นปีกขวาได้ ผมว่าต้องโยกได้แน่ๆในเกมแต่ว่าคนก็คงมาเล่นกองกลางเป็นตัวรับเลย หรือจะเป็น box to box ก็ได้และน่าจะเก่งและแพงแน่นอนนะครับ วันนี้มาในทีม The Mortar นะครับอาจจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับเป็นหุ่นยนต์ที่แบบสามารถต่อสู้ให้เพื่อนๆได้ตลอดทั้งเกมเป็นพลังงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะสู้ไม่มีหมด box to box เห็นไหมวิ่งไปทั่วสนามไปอยู่ในทุกพื้นที่ของในเกมเลยอะไรประมาณนี้นะครับเก่งมากๆในการอ่านฝั่งตรงข้ามนะครับว่าเขาจะมาทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้อีกด้วยอะไรประมาณนี้นะครับโหสุดยอด The Motor รามิเรสนั่นเองโอ้โหและนี่ก็ครบทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการ์ดฮีโร่ในเกม EAFC 24 ที่มาใหม่ที่วันที่ 22 กันยายนนี้ตื่นเต้นมากๆนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ10 กว่าวันเท่านั้นเองนะครับเราก็จะได้เล่นกันแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันอีกทีนะว่าจะมีตัวอะไรมาเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกสุดๆทั้งนั้นเลยแต่ละใบตอนนี้ stat การ์ดทองของเกม EAFC 24 เนี่ยยังไม่ออกมานะครับว่าแต่ละตัวใน stat เป็นยังไงบ้างแต่ว่าณเวลานี้ก็มี leak หลุดออกมาเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆนิดนึงเผื่อใครอยากรู้แล้วกันก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะว่ามีตัวอะไร stat เท่าไหร่กันบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่ official นะต้องบอกก่อนว่าเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆ stat การ์ดทอง top 50 ก็ขอขอบคุณไปที่เว็บ morefut.com ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูเนี่ยก็เข้ามาดูได้เลยนะครับที่เว็บ morefut.com นะตรงนี้นะครับ91นี่มีอยู่4คนนะครับก็จะมีคนเดิมนะคิงเอ็มบัปเป้กิริยาเอ็มบัปเป้91พร้อมเพจ97นะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อัปเกรดไปเป็น91ด้วยเดบรอยน์เท่าเดิมนะฮาแลนด์เพิ่มขึ้นมาดูคร่าวๆเนาะเดี๋ยวไว้มันออก official มาเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีพุสเตลัสนะครับกองกลางตัวรุกทีมชาติสเปนของบาร์เซโลนานักเตะบัลลงดอร์สมัยล่าสุดมาที่91 stat เลยโคตรโหดแน่นอนนะดูดิโหดนะครับพี่เมสนะครับ downgrade มา1 stat นะครับเวอร์ชันอินเตอร์ไมอามี่ stat 90แซมเคอร์เอากับเขาดินี่น่าจะเป็นกองหน้าที่เป็นโคตรเก่งแน่นอนนะสำหรับทีมเริ่มต้นช่วงต้นๆเนี่ยถ้าใครได้มาผมว่าราคาเป็นล้านนะตัวนี้เก่งแน่ๆแซมเคอร์น่าจะเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกหนึ่งใน top 3 ของผู้หญิงณตอนนี้แล้วนะครับไปต่อนะครับยังมีอย่างโรเบิร์ตเลวันโกสกี้นะครับมาที่ stat 90 นะครับปีนี้แฮร์รี่เคนนี่ก็ได้อัพมา1 stat นะครับ stat 90 เลยคาริมเดดรีเบนเซม่า downgrade มานิดนึงแต่ก็ยังพอน่าจะเล่นได้นิดหน่อยนะครับสบายๆคนน่าจะเล่นทีมซาอุกันเยอะแหละเพราะว่านักเตะมันเยอะจริงๆหลายตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับเบนเซม่าก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ stat 90 เลยนะเพื่อนๆนะครับติโบกูตัวนะครับนี่ 90ผู้หญิงผมขอข้ามแล้วกันนะครับผมไม่รู้จักจริงๆนะครับดูคร่าวๆไปนะเตอร์เซเกนนะครับ89นะภาคนี้ปีที่แล้วฟอร์มดีพาบาซ่าคว้าแชมป์อันนี้แน่นอนเนย์มาร์มา stat เท่าเดิมนะครับปีนี้89นะแจ่มๆอยู่เอาฮิลาวอาจจะมีโร่นะครับ89เท่าเดิมนะ pace ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้นิดหน่อยนะครับช่วงต้นๆเบอร์กิลฟานไดนะครับปีนี้มา stat 89ยังเก่งแน่นอนนะครับ 100% pace เยอะฟานไดแม่งโคตรเก่งโคตรแพงแม่งแบกแน่นอนนะเพื่อนๆในช่วง 2-3 เดือนแรกใช้ได้ยาวๆนะครับรูเบนดีอาร์สนี่ก็เก่งนะจริงๆชีวิตจริงตอนนี้กำลังมาแรงมากๆแต่ว่าในเกมเนี่ยค่า pace มันค่อนข้างต่ำไปแต่ผมคิดว่าได้มาต้นๆยังไงก็เก่งแน่นอนนะครับสำหรับรูเบนดีอาร์สนะแล้วก็นี่หนึ่งคนที่ผมสนใจนี่ขอดูนิดหนึ่งแล้วกันอเล็กซ์บอร์แกนนะครับคนนี้ตำนานกองหน้าทีมชาติอเมริกานี่อาจจะไม่เยอะเพราะว่าอายุเริ่มเยอะเฉยๆถ้ามาก่อนหน้านี้ผมว่า90 กว่าๆอันนี้ต้องมีนี่ผม คุ้นชื่อมันเลยผมเคยเล่นตั้งแต่ภาคก่อนๆแล้วนะครับตอนที่มันมีผู้หญิงแรกๆผมก็เคยไปนั่งแบบเตะเล่นดูทีมชาติอเมริกาก็เป็นแบบแทบจะเป็นทีมที่เก่งที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับไปต่อนะอลิสันเบเกอร์นะ89นะครับปีนี้เหมาะสมครับเหมาะสมโรดี้ปีนี้อัปเกรดนะครับ89 pace น้อยเหมือนเดิมนะเล่นลำบากนิดนึงเพราะ pace 58นะครับวินิซิอุสจูเนียร์ปีนี้บวก3ไปเลยนะครับ pace 95เป็นล้านนะตัวเนี้ยแพงแน่ๆใช้กันยาวๆแน่ๆปีนี้ oh my god 89เลยเหรอโหดจริงนะครับแบบไปต่ออย่างโมซาร่านะครับโมซาร่าปีนี้มา89ยังเก่งแน่นอนนะครับในเกม 100% pace ก็ยังดีอยู่นะถึงจะลดไปนิดนึงแต่ก็ยังไวแน่นอนนะครับอองตวนกรีซมันน์ปีนี้บวก5เลยนะครับจาก83เป็น88โคตรเก่งแน่ๆกรีซมันน์เอากับเขาดิปีที่แล้วฟอร์มดีจริงๆต้องมีการอัปเกรดนี้ไม่ชัวร์นะนี่เป็นแค่ leak เท่านั้นนะครับเอเดอร์สันปีนี้ทำไมลดก็ไม่รู้นะครับปีที่แล้วก็สัก3แชมป์นะลดมาเหลือ88นะครับไปต่ออย่างยานโอบลากนะครับอันนี้ก็ลดมานิดนึงก็ยังผลงานค่อนข้างดีนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสตันแมนยูนะครับปีนี้88นะเพื่อนๆใช้ได้แน่นอนนะครับใช้ได้แน่นอน 100% คิมมิชนะครับ88นะครับใครทำทีมบุนเดสก็จัดไปนะครับก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะแต่ช่วงต้นก็เล่นได้แหละนะครับแบโดซินวาจากแมนซิตี้ pace น้อยมากเลยอ่ะ69เองอ่ะผมนึกว่าเขาน่าจะไวกว่านี้อีกหน่อยนะแต่ตายที่ pace มันไม่ค่อยเยอะเล่นค่อนข้างลำบากโอซิมเฮนนี่โอซิมเฮนนะครับปีนี้อัปเกรดมา5 stat เหมือนกัน pace 90โหได้แน่บาเวเด้บวก4ปีนี้นะครับดู stat ดีเกิน86ช่องบ้าไปแล้วไม่โคตรเก่งแน่ๆเพื่อนๆมาริเอลนอยเออร์นะครับ downgrade มา3 stat ปีที่แล้วเจ็บเนาะก็ตามสมควรเนาะไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็ลดมาหน่อยนะก็ยังเก่งอยู่ดีแน่นอนนะครับสำหรับลีกบุนเดสนะครับซอนฮึงมินปีนี้ลดมา2 stat นะครับปีที่แล้วฟอร์มไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่อายุเริ่มเยอะแล้วแต่ยังเก่งแน่นอนมาพร้อม weak foot 5ดาวแบบตึงๆโหดแน่ๆซอนฮึงมินถ้าผมได้มาช่วงแรกผมใช้ยาวๆอ่ะ ชิวๆนะครับสบายๆโยกเป็นกองหน้าได้เหมือนเดิมนะครับลูก้าโมดริกปีนี้87นะครับก็ยังสุดยอดอยู่เล่นได้แน่นอนนะครับเล่นได้แน่นอนจุดเด่นในเรื่องการส่งความคล่องนะครับไปต่อนะครับ46ก็จะมีอย่างมาคินยอสนะครับเก่งแน่ๆลดมาก็จริงแต่ pace 78แน่นอนอันนี้สำคัญ pace คืออันดับ1เหมือนเดิมนะครับไมค์เมยองเท่าเดิมนะครับเล่นได้แน่นอนนะครับเหมือนทีมบุเซรีอาอิตาลีนะครับเตียเซนอนคนแรกมาแล้วนะครับมาตินโอเดกา pace โดนลดไปเยอะเหมือนกันนะถ้าไม่เหลือ72ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าได้เพิ่มในส่วนค่า shooting อะไรพวกนี้ขึ้นมา stat บวก3เลยนะสำหรับโอเดกานะครับจาก84ผมตั้งใจเอาไว้ว่าซีรีส์ rtg ภาคหน้าผมจะทำเป็นมาตินโอเดกา rtg นะตั้งใจเอาไว้แล้วอ่ะคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนละก็จะมีดีแคนไลท์อีกคนหนึ่งอะที่จะเข้ามาดีเบตว่าผมจะเล่นซีรีส์ใครก็ไม่รู้ว่าราคาจะขนาดไหนเดี๋ยวเล่น EP แรกผมจะต้องตามล่าหาตัวนี้เข้าทีมให้ได้อะถ้าผมจะทำซีรีส์โอเดกาอะ ตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวรอดูกันนะครับนี่ก็เยอะสุดของอาร์เซนอลแล้วด้วยนะครับแล้วก็ 2 คนสุดท้าย top 50 ก็จะเป็นแฟรงกี้เดยองนะครับ stat 87 ก็ยังโหดแน่นอนโคตร meta pace เยอะ strength defense ได้หมดนะครับใส่ shadow ไปตึงๆ The Boy in the Midfield ในช่วง 2-3 เดือนแรกแน่นอนนะครับแล้วก็ลาตาโรมาติเนสคนสุดท้ายนะครับ stat 87 นะ pace 80 ได้บวกมา 1 stat นะครับกับพาอินเตอร์เป็นรองแชมป์ UCL ด้วย ก็ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะการ์ด top 50 ตรงนี้ด้วยที่แถมไปจากการดูการ์ดฮีโร่นะเพื่อนๆ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนทุกคนนะสำหรับข่าวสารของเกม EAFC 24 นะ ใครยังไม่ได้ซื้อรีบไปซื้อได้เลยนะครับ 22 กันยายนนี้เล่นได้แล้วนะ เฉพาะคนที่ซื้อแบบ Ultimate Edition เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครซื้อแบบ Standard Edition จะเล่นได้วันที่ 29 เลยนะ คือ 7 วันที่ค่อนข้างห่างกัน เดี๋ยววันที่ 22 มาเจอกันแน่นอนนะครับ ทั้งใน stream แล้วก็มีคลิปเกี่ยวกับ FIFA คลิปสียาวๆแน่นอนนะครับ อยากดูอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกี่ยวกับภาคใหม่ๆเดี๋ยวจะมาช่วยแนะนำให้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลย อย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกัน sub กันหน่อยนะเพื่อนๆภาคใหม่จะมาแล้วอยากไปถึง 20,000 sub จังเลยอ่ะช่วยกันหน่อยนะครับเพื่อนๆนะขอบคุณมากๆเลยครับ สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coin นั่นเองร้าน FIFA Cheap Coin เก่านะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FIFA 23 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจ bigjewfifa ก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5%ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทางร้านเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้ว ยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้าได้เลยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ